รู้ว่าตอนแก่ไม่มีบำนาญ แล้วทำไมยังไม่เก็บเงินสักบาท? คุณรู้มาตลอด ว่าเมื่อเกษียณแล้วไม่มีใครจ่ายเงินเดือนให้คุณอีกต่อไป คุณรู้ว่าไม่มีบำนาญรออยู่ทุกสิ้นเดือน คุณก็เห็นว่าค่าครองชีพขึ้นทุกปี ข้าวของแพงขึ้น เงินเฟ้อไม่เคยหยุด แต่คำถามคือ ทั้งที่รู้ทั้งหมดแล้วทำไมคุณถึงยังไม่เริ่มเก็บเงินสักบาท คุณอาจบอกว่า รายได้น้อย หรือยังมีเวลาอีกเยอะ หรือตอนนี้ยังไกลจากวัยเกษียณ แต่ความจริงที่โหดร้ายก็คือ เวลาไม่เคยรอใคร และวันเกษียณมาเร็วกว่าที่คิด ทุกวันนี้คนไทยหลายล้านคนเข้าสู่วัยเกษียณ โดยไม่มีเงินออมแม้แต่บาทเดียว ผลลัพธ์คืออะไร บางคนต้องกลับไปทำงานใช้แรงงานตอนอายุ หกสิบห้า บางคนต้องอยู่ด้วยเงินเบี้ยยังชีพ หกร้อย บาทต่อเดือน และบางคนต้องเป็นภาระให้ลูกหลาน ทั้งที่ไม่อยากเป็นเลย คลิปนี้ไม่ใช่เพื่อทำให้คุณรู้สึกแย่ แต่เพื่อเขย่าความคิด ให้คุณตระหนักว่า ถ้าไม่เริ่มวันนี้ วันหนึ่งคุณจะเสียใจที่ไม่ได้เริ่มตั้งแต่เมื่อวาน
ความจริงที่ไม่มีใครบอก ไม่มีใครมาเลี้ยงคุณตอนแก่ ลองถามตัวเองเงียบๆตอนนี้ว่า ถ้าวันหนึ่งคุณอายุ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ปีแล้ว ไม่มีเงินเดือน ไม่มีงาน ไม่มีรายได้ประจำเหลืออยู่เลย ใครจะเป็นคนเลี้ยงดูคุณ หลายคนตอบว่า ก็ลูกสิ บางคนบอก รัฐบาลก็ต้องช่วยแหละ บางคนคิดว่า คงมีอะไรให้กินบ้างแหละ แต่คำตอบที่โหดร้ายและตรงไปตรงมาที่สุดก็คือ ไม่มีใคร เพราะลูกหลานยุคนี้ต้องต่อสู้กับชีวิตของตัวเองให้รอดก่อน พวกเขามีภาระหนี้สิน บ้าน รถ ค่าใช้จ่ายของลูกตัวเองและอนาคตที่ไม่แน่นอน ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่รักคุณ แต่ความจริงคือ เขาอาจไม่มีพลังเหลือ ที่จะมาดูแลคุณแบบที่คุณเคยหวังไว้ และรัฐบาลก็ไม่ใช่คำตอบที่คุณจะฝากชีวิตไว้ได้ เพราะเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่รัฐจ่ายให้นั้น หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อเดือน แทบไม่พอแม้แต่ค่าอาหารวันละสามมื้อ นับประสาอะไรกับค่ารักษาพยาบาล ค่าที่อยู่อาศัย หรือค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นทุกปี ในความเป็นจริง คนไทยจำนวนมหาศาลเข้าสู่วัยเกษียณ โดยไม่มีเงินออม ไม่มีบำนาญ และไม่มีรายได้เสริมใดๆเหลืออยู่เลย บางคนต้องกลับไปทำงานใช้แรงงานตอนอายุ หกสิบห้า เพราะไม่มีเงินกินข้าว บางคนต้องอาศัยเงินจากลูกทุกเดือน แม้ใจไม่อยากขอ บางคนต้องอยู่คนเดียวในบ้านโทรมๆเพราะไม่มีเงินย้ายไปสถานที่ที่ดีกว่า และบางคนต้องกลายเป็นภาระทั้งที่ตลอดชีวิตไม่เคยคิดจะเป็นภาระของใครเลย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย มันคือภาพจริงของสังคมไทยในทุกวันนี้ สังคมที่ผู้สูงอายุจำนวนมาก ไม่มีสิทธิ์เลือกว่าจะใช้ชีวิตบั้นปลายแบบไหน เพราะพวกเขาไม่มีเงินเพียงพอที่จะตัดสินใจแทนตัวเอง ความจริงคือ ไม่มีใครรับผิดชอบชีวิตของคุณได้เท่าตัวคุณเอง ไม่มีใครจะยื่นมือมารับผิดชอบผลลัพธ์ของการไม่ออมแทนคุณ ไม่มีใครจะมาจ่ายค่ารักษา ค่าข้าว ค่าที่อยู่อาศัยแทนคุณได้ ถ้าคุณไม่เตรียมมันไว้เองตั้งแต่วันนี้ ดังนั้น ถ้าคุณยังคิดว่ามีคนจะเลี้ยงดูคุณตอนแก่ ขอให้ตื่นจากความฝันนั่นเถอะ สิ่งเดียวที่จะเลี้ยงดูคุณในวันที่ไม่มีแรงทำงาน ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่รัฐบาล ไม่ใช่โชคชะตา แต่คือเงินออมที่คุณลงมือสร้างด้วยมือของตัวเองตั้งแต่วันนี้ เพราะวันหนึ่ง เมื่อคุณแก่ตัวลง ไม่มีอะไรจะมอบความภาคภูมิใจได้มากไปกว่า ความสามารถในการดูแลตัวเอง โดยไม่ต้องขอใครเลยแม้แต่บาทเดียว
สอง ข้ออ้างที่ทำลายอนาคต และทำไมมันไม่จริง รายได้น้อยออมไม่ได้หรอก ตอนนี้มีหนี้ต้องใช้หนี้ก่อน ไว้ค่อยเริ่มก็ยังไม่สาย นี่คือสามประโยคที่ได้ยินบ่อยที่สุดจากคนที่ยังไม่มีเงินออม และน่าเศร้าที่สุดคือ มันไม่ใช่ความจริงเลยสักข้อเดียว แต่กลับกลายเป็นข้ออ้างที่เราพูดซ้ำๆเพื่อปลอบใจตัวเอง ทั้งที่ในใจลึกๆก็รู้ว่า ถ้ายังคิดแบบนี้ต่อไป อนาคตเราจะไม่มีวันเปลี่ยน ข้ออ้างที่หนึ่งรายได้น้อยออมไม่ได้ นี่คือข้ออ้างยอดฮิตที่ทำให้คนจำนวนมากไม่เคยเริ่มออมสักที ทั้งที่ความจริงคือจำนวนเงินไม่สำคัญเท่าพฤติกรรม คนที่ออมสำเร็จไม่ได้เริ่มตอนมีเงินเยอะ เขาเริ่มตอนที่ตัดสินใจจะออมต่างหาก คุณอาจมีรายได้เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท ก็ยังออมได้ หนึ่งร้อย บาท คุณอาจเหลือใช้วันละ ยี่สิบ บาท ก็ยังหยอดกระปุกได้วันละ ห้า บาท อย่าลืมว่า หนึ่ง บาทแรกสำคัญกว่าการไม่มีเลย และถ้าคุณออมทุกเดือน หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเนื่อง ยี่สิบ ปี นั่นคือเงินหลักแสนบาท โดยที่คุณแทบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ ข้ออ้างที่สอง มีหนี้ก่อนไว้ปลดหนี้แล้วค่อยออม ปัญหาของความคิดนี้คือหนี้ไม่มีวันหมด ถ้าคุณยังไม่มีวินัยการเงิน วันนี้คุณปลดหนี้บัตรเครดิต วันหน้าอาจมีหนี้สินเชื่อใหม่ วันนี้คุณหมดหนี้บ้าน อีกไม่นานก็ผ่อนรถ เพราะถ้าไม่เปลี่ยนนิสัยใช้ก่อน ออมทีหลัง คุณจะไม่มีวันเหลือเงินเก็บเลย คนฉลาดจะไม่รอให้หนี้หมดแล้วค่อยออม แต่จะออมไปพร้อมกับใช้หนี้ แม้จะออมได้แค่เดือนละ สองร้อย บาทก็ยังดีกว่าไม่ออมเลย เพราะสิ่งสำคัญไม่ใช่จำนวนเงิน แต่คือการสร้างนิสัยทางการเงินตั้งแต่วันนี้ ข้ออ้างที่ สาม ยังอีกนาน ไว้แก่กว่านี้ค่อยเริ่ม นี่คือข้ออ้างที่อันตรายที่สุด เพราะมันทำให้คุณสูญเสียเวลา ซึ่งไม่มีวันซื้อคืนได้ ลองคิดดูว่า ถ้าคุณออมเดือนละ หนึ่งพัน บาทตั้งแต่อายุ สามสิบ ปีจนถึง หกสิบ ปี คุณจะมีเงินกว่า สามแสนหกหมื่น บาท โดยที่ยังไม่รวมดอกเบี้ย แต่ถ้าคุณเริ่มตอนอายุ สี่สิบห้า ปี ด้วยจำนวนเงินเข้ากัน คุณจะมีเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท หายไปครึ่งหนึ่งทันที นี่คือพลังของเวลาที่คนส่วนใหญ่มองข้าม ความจริงก็คือ ไม่มีใครจนเกินไปที่จะออม ไม่มีใครมีหนี้มากเกินไปจนเริ่มไม่ได้ และไม่มีใครอายุน้อยเกินไปที่จะวางแผนอนาคต สิ่งที่ขวางคุณอยู่ไม่ใช่เงิน แต่คือข้ออ้างที่คุณสร้างขึ้นมาเอง หยุดพูดคำว่าไม่เหลือ แล้วเริ่มถามว่าทำยังไงถึงจะเหลือได้ หยุดรอวันที่พร้อม เพราะวันนั้นอาจไม่มาถึง และหยุดใช้ข้ออ้างเป็นเหตุผลในการไม่เริ่ม เพราะสุดท้ายแล้ว คนที่ต้องรับผิดชอบผลลัพธ์ก็คือคุณเอง ไม่ใช่ใครอื่นเลย
สาม เงินเดือนเท่าเดิม แต่อนาคตต่างกัน เพราะวินัย คนสองคนอาจมีรายได้เท่ากันทุกบาททุกสตางค์แต่กลับมีชีวิตในวัยเกษียณที่แตกต่างกันคนละโลก เหตุผลไม่ใช่เพราะใครโชคดีกว่า ใครมีโอกาสมากกว่า แต่เพราะหนึ่งคนมีวินัย ส่วนอีกคนไม่มี ลองจินตนาการสถานการณ์นี้ดู คุณ A และคุณ B ทำงานบริษัทเดียวกัน เงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ทั้งคู่เริ่มทำงานตอนอายุ ยี่สิบห้า ปี และใช้ชีวิตคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่แตกต่างคือ นิสัยทางการเงินของทั้งสอง คุณ A ใช้เงินเดือนหมดไปกับของฟุ่มเฟือย กาแฟแก้วละร้อย อาหารหรู เสื้อผ้าใหม่ๆ ทุกสิ้นเดือนเงินในบัญชีเหลือศูนย์ และบางเดือนยังติดลบ ขณะที่คุณ B ตั้งแต่วันแรกที่ได้เงินเดือน เขาหักออม เดือนละ หนึ่งพัน บาททันที ไม่ว่ารายจ่ายจะเยอะแค่ไหน เงินก้อนนี้จะถูกเก็บไว้ก่อนเสมอ แล้วจึงค่อยใช้ส่วนที่เหลือ เวลาผ่านไป สิบ ปี คุณ A ไม่มีเงินออมเลย และยังมีหนี้บัตรเครดิตค้าง คุณ B มีเงินออมอย่างน้อย หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ยังไม่รวมดอกเบี้ยทบต้น เวลาผ่านไป ยี่สิบ ปี คุณ A ยังทำงานหนักเหมือนเดิม และเริ่มกลัวเรื่องวัยเกษียณ คุณ B มีเงินออมมากกว่า สองแสนสี่หมื่น บาท และเริ่มใช้เงินนั้นลงทุนเพิ่มให้โตขึ้นอีก เวลาผ่านไป สามสิบห้า ปี คุณ A อายุ หกสิบ ไม่มีเงินเก็บ ไม่มีทรัพย์สิน ต้องพึ่งเงินลูกและเบี้ยยังชีพ คุณ B อายุ หกสิบ มีเงินก้อนหลักล้าน จากเงินออมและดอกเบี้ยทบต้น พร้อมใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองเลือก ทั้งที่เงินเดือนเท่ากันทุกเดือน แต่ทำไมชีวิตถึงแตกต่างกันขนาดนี้ คำตอบคือ วินัยนั่นเอง วินัยคือการตัดสินใจทำในสิ่งที่ถูก แม้จะไม่ง่ายในวันนี้ เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีในวันหน้า มันคือการปฏิเสธของไม่จำเป็นเพื่อเก็บไว้สร้างความมั่นคง คือการเลือกออมก่อนใช้ ไม่ใช่ใช้ก่อนออม อย่าคิดว่าเงินเดือนน้อยแล้วจะออมไม่ได้ เพราะสิ่งสำคัญไม่ใช่จำนวน แต่คือความสม่ำเสมอ การออมเดือนละ ห้าร้อย บาทอย่างต่อเนื่อง ดีกว่าการออม ห้าพัน บาท แค่ครั้งเดียวแล้วหยุด เพราะสิ่งที่สร้างอนาคตให้มั่นคง ไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ในวันเดียว แต่คือนิสัยทางการเงินที่ไม่เปลี่ยนแปลง และนี่คือเหตุผลว่าทำไม คนที่เริ่มมีวินัยทางการเงินตั้งแต่วันนี้ ถึงได้สิทธิ์ในการเลือกชีวิตในวันข้างหน้า ส่วนคนที่ไม่มีวินัยก็จะถูกสถานการณ์บังคับให้เลือกในแบบที่ตัวเองไม่ต้องการ เงินเดือนเท่ากัน แต่วินัยไม่เท่ากัน สุดท้ายแล้ว ผลลัพธ์ของชีวิตก็จะไม่เหมือนกันเลย
สี่ ไม่ใช่แค่เงิน แต่คือสิทธิ์ในการเลือกชีวิต เวลาพูดถึงการออมเงิน หลายคนจะนึกถึงแค่เรื่องของตัวเลขในบัญชี คิดว่าการมีเงินคือการมีทรัพย์สินหรือความร่ำรวยเท่านั้น แต่ความจริงแล้ว เงินออมคือสิ่งที่มีค่ามากกว่านั้นมาก เพราะมันคือสิทธิ์ในการเลือกชีวิตของคุณในอนาคต ลองคิดดูให้ดี ตอนแก่ตัวลง คุณจะมีทางเลือกหรือต้องจำยอม มันขึ้นอยู่กับสิ่งเดียวเลยคือ คุณเตรียมเงินไว้หรือไม่ ถ้าคุณมีเงินออม คุณสามารถเลือกได้ว่า อยากใช้ชีวิตแบบไหน จะอยู่บ้านตัวเอง หรือย้ายไปบ้านพักคนชราที่มีบริการดีๆ ก็เลือกได้ จะกินอาหารดีต่อสุขภาพ หรืออาหารราคาถูกพอประทังชีวิตก็เลือกได้ จะรักษาที่โรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนที่สะดวกสบายก็เลือกได้ จะเดินทางท่องเที่ยว ดูโลกกว้างในวัยเกษียณ หรืออยู่บ้านเฉยๆ ก็เลือกได้เช่นกัน แต่ถ้าคุณไม่มีเงิน สิ่งเหล่านี้จะไม่ใช่ตัวเลือกอีกต่อไป มันจะกลายเป็นสิ่งที่คุณต้องทน คุณอาจจะต้องอยู่ในที่ที่ไม่อยากอยู่ กินอาหารที่ไม่ได้ชอบ รอคิวนานหลายชั่วโมงเพื่อพบหมอ และใช้ชีวิตอย่างจำกัด เพียงเพราะไม่มีเงินพอจะเลือกสิ่งที่ดีกว่านั้น นี่แหละคือความแตกต่างระหว่างมีเงินกับไม่มีเงิน ไม่ใช่เรื่องของความหรูหรา แต่คือเรื่องของอิสระ เงินไม่ได้ซื้อความสุขได้ทุกอย่าง แต่มันซื้อโอกาสให้คุณได้เลือกสิ่งที่ทำให้คุณสุข เงินไม่ได้ทำให้คุณมีสุขภาพดีทันที แต่มันซื้อทางเลือกในการดูแลสุขภาพให้ดีขึ้น เงินไม่ได้ทำให้คุณไม่แก่ แต่ทำให้ชีวิตในวัยแก่ของคุณไม่ต้องขึ้นอยู่กับใคร และอย่าลืมว่าการมีสิทธิ์เลือกไม่ได้หมายถึงต้องเลือกสิ่งที่แพงเสมอไป คุณอาจยังอยากใช้ชีวิตเรียบง่าย ปลูกผักกินเอง อยู่บ้านไม้หลังเล็ก ๆ เหมือนเดิมก็ได้ แต่ความต่างคือ คุณเลือกเอง ไม่ใช่สถานการณ์บังคับ เพราะสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตไม่ใช่การไม่มีของหรู แต่คือการไม่มีสิทธิ์เลือกในเรื่องที่สำคัญกับชีวิตเลยแม้แต่น้อย ดังนั้น ทุกบาทที่คุณออมในวันนี้ ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่มันคือสิทธิ์ในการตัดสินใจของคุณในวันข้างหน้า มันคือกุญแจที่จะปลดล็อกให้คุณไม่ต้องยอมรับชีวิตแบบไหนก็ได้ ที่โชคชะตายัดเยียดมาให้ จำไว้เสมอว่า เงินออมไม่ได้ทำให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ แต่มันทำให้คุณมีสิทธิ์เลือกความสมบูรณ์แบบด้วยตัวเอง และนั่นแหละ คือความหมายที่แท้จริงของอิสรภาพทางการเงินในบั้นปลายชีวิต ห้า. วิธีเริ่มเก็บเงิน แม้รายได้น้อย หลายคนเข้าใจผิดคิดว่า การออมเงินคือเรื่องของคนที่มีรายได้สูงเท่านั้น คนมีเงินเดือนน้อยไม่จำเป็นต้องออม หรือออมไม่ได้อยู่แล้ว แต่นั่นคือความเข้าใจที่ผิดที่สุด เพราะความจริงคือ รายได้น้อยยิ่งต้องออม เพราะคุณไม่มีกันชน รองรับเวลาชีวิตเกิดเรื่องไม่คาดคิด ถ้าไม่เริ่มวันนี้ อนาคตคุณจะไม่มีอะไรเลย นอกจากความเสียใจ ข่าวดีคือ ไม่ว่าคุณจะมีรายได้เท่าไหร่ ก็สามารถเริ่มออมได้ทั้งนั้น ถ้ารู้วิธีและวางระบบให้ถูกต้อง หนึ่ง. จ่ายให้ตัวเองก่อน Pay yourself first นี่คือกฎทองของคนที่ออมได้ทุกเดือน ก่อนจะจ่ายค่าโทรศัพท์ ค่าห้อง หรือค่ากาแฟ ให้หักเงินออมออกมาก่อนทันทีที่เงินเดือนเข้า เช่น รายได้ หมื่น บาท หักออม ห้าร้อย บาททันที โดยไม่คิดว่าเหลือแล้วค่อยเก็บ เพราะถ้าคุณรอให้เหลือ สุดท้ายจะไม่มีเหลือเลย สอง. แยกบัญชีออมกับบัญชีใช้จ่าย อย่าปล่อยให้เงินออมกับเงินใช้จ่ายอยู่ในบัญชีเดียวกัน เพราะคุณจะเผลอใช้โดยไม่รู้ตัว เปิดบัญชีใหม่ที่ตั้งใจไว้สำหรับเก็บเท่านั้น ห้ามถอนมาใช้เด็ดขาด วิธีนี้จะสร้างขอบเขตให้กับเงิน และสร้างวินัยให้คุณโดยอัตโนมัติ สาม. ตั้งเป้าหมายเล็กๆ แต่ทำให้ได้ อย่ากดดันตัวเองด้วยเป้าหมายที่ใหญ่เกินไป เช่น ต้องเก็บเดือนละ ห้าพัน บาท เพราะถ้าทำไม่ได้ คุณจะท้อและเลิกไปเลย เริ่มจากเป้าหมายเล็กๆ ที่ไหวก่อน เช่น ร้อย บาทต่อเดือน หรือ ยี่สิบ บาทต่อวัน แล้วค่อยเพิ่มขึ้นเมื่อมีรายได้มากขึ้น สิ่งสำคัญไม่ใช่จำนวน แต่คือความต่อเนื่อง
สี่. ใช้ระบบอัตโนมัติช่วย ถ้าคุณเป็นคนที่ใจอ่อนหรือขี้ลืม ให้ธนาคารช่วย โดยตั้งระบบโอนเงินอัตโนมัติทุกเดือน เช่น ทุกวันที่เงินเดือนเข้า ให้ตัดไปบัญชีออมทันที วิธีนี้จะทำให้คุณออมได้ โดยไม่ต้องอาศัยแรงใจ ห้า. เพิ่มเงินออมทุกครั้งที่รายได้เพิ่ม เวลาที่คุณได้เงินเดือนขึ้น ได้โบนัส หรือรายได้เสริม อย่าเพิ่มการใช้จ่ายทั้งหมด ให้เพิ่มเงินออมส่วนหนึ่งด้วย เช่น รายได้เพิ่มขึ้น หนึ่งพัน บาท ก็เอา สามร้อย บาทเข้ากระปุกออมทันที ยิ่งคุณออมมากขึ้นเท่าไหร่ อนาคตคุณก็ยิ่งมั่นคงมากขึ้นเท่านั้น จำไว้ว่า การออมไม่ใช่การแข่งขันกับใคร แต่คือการปกป้องอนาคตของตัวเอง ไม่สำคัญว่าตอนนี้คุณออมได้เดือนละเท่าไหร่ สำคัญแค่ว่า คุณเริ่มแล้วหรือยัง เพราะถ้าคุณเริ่มออมแม้เพียงเล็กน้อยตั้งแต่วันนี้ อีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า คุณจะมีเงินก้อนที่ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ อย่ารอให้รวยก่อนแล้วค่อยเก็บ เพราะคนที่รวยได้ คือคนที่เก็บก่อนแล้วจึงรวย และจงเชื่อเสมอว่า ทุกบาทที่คุณออมในวันนี้ คือของขวัญที่คุณมอบให้ตัวเองในอนาคต
หก ปรับความคิด เพราะไม่มีใครช่วยเราได้เท่าตัวเราเอง ความจริงที่หลายคนไม่อยากยอมรับก็คือ ไม่มีใครจะมาช่วยคุณให้มีชีวิตที่มั่นคงได้ นอกจากตัวคุณเองเท่านั้น เราใช้เวลาทั้งชีวิตเฝ้ารอบางสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง บางคนรอให้รัฐบาลเพิ่มเบี้ยยังชีพ บางคนรอให้ลูกหลานกลับมาดูแลตอนแก่ บางคนรอให้โชคดีถูกลอตเตอรี่ หรือได้เงินก้อนจากที่ไหนสักแห่ง แต่สิ่งเหล่านั้นอาจไม่เกิดขึ้นเลยตลอดชีวิต ถ้าคุณยังฝากความหวังไว้กับคนอื่น คุณก็จะใช้ชีวิตอยู่กับความไม่แน่นอนตลอดเวลา เพราะความช่วยเหลือจากคนอื่นเป็นสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ แต่สิ่งที่คุณควบคุมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์คือ การลงมือทำด้วยตัวเอง ลองคิดดูง่ายๆ ถ้าคุณเริ่มออมวันนี้เดือนละ ห้าร้อย บาท ผ่านไป ยี่สิบ ปี คุณจะมีเงินกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ยังไม่รวมดอกเบี้ย แต่ถ้าคุณเอาแต่รอว่า สักวันลูกคงส่งเงินให้ แล้วลูกไม่ส่ง หรือสักวันคงได้เงินจากรัฐบาล แล้วมันไม่มาเลย คุณก็จะไม่มีอะไรเลยแม้แต่บาทเดียว ความจริงคือไม่มีลูกคนไหนอยากเห็นพ่อแม่ลำบาก แต่พวกเขาเองก็มีชีวิตต้องดูแล ไม่มีรัฐบาลไหนไม่อยากช่วยประชาชน แต่เขาก็ช่วยได้เท่าที่ระบบจะเอื้อ และไม่มีโชคดีไหนจะเกิดขึ้นกับคนที่ไม่ลงมือทำอะไรเลย เมื่อคุณเปลี่ยนความคิดจากรอให้ใครมาแก้ปัญหา เป็นลุกขึ้นมาแก้เอง ชีวิตคุณจะเปลี่ยนทันที คุณจะเริ่มวางแผน คุณจะเริ่มออม แม้เพียงเล็กน้อย คุณจะเริ่มคิดหาทางเพิ่มรายได้ และคุณจะเริ่มเห็นว่า อนาคตอยู่ในมือคุณจริง ๆ เพราะทุกบาทที่คุณเก็บ ทุกพฤติกรรมที่คุณเปลี่ยน ทุกการตัดสินใจที่คุณทำในวันนี้ ล้วนเป็นหลักประกันชีวิตที่คุณสร้างขึ้นด้วยมือของตัวเอง ไม่ใช่สิ่งที่ใครให้มา และเมื่อวันหนึ่ง คุณแก่ตัวลง คุณจะรู้สึกภูมิใจมาก ที่ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องขอใคร ไม่ต้องกลัวว่าใครจะทิ้งคุณไว้ข้างหลัง เพราะคุณได้วางเส้นทางให้ตัวเอง เดินตั้งแต่วันที่ยังมีแรง จำไว้ให้ขึ้นใจว่า ไม่มีใครช่วยคุณได้เท่ากับตัวคุณ ไม่มีใครเข้าใจความฝันของคุณเท่ากับตัวคุณ และไม่มีใครจะอยู่กับคุณจนวันสุดท้าย นอกจากตัวคุณเอง วันนี้คุณอาจยังไม่พร้อม คุณอาจยังมีหนี้ คุณอาจยังมีรายได้น้อย แต่นั่นไม่สำคัญเลย สิ่งสำคัญคือ คุณเลือกแล้วหรือยังที่จะเริ่มดูแลตัวเอง เพราะถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้ วันหนึ่ง คุณก็ต้องเริ่มอยู่ดี แต่ตอนนั้นอาจสายเกินไปแล้ว
เจ็ด ถ้าไม่เริ่มวันนี้ อีก ยี่สิบ ปีคุณจะเสียใจ ทุกครั้งที่คุณพูดว่าไว้ก่อน หรือยังมีเวลาอีกเยอะ คุณกำลังแลกเวลาของอนาคตกับความสบายใจชั่วคราวในวันนี้ และทุกวันที่คุณยังไม่เริ่มออม คือทุกวันที่คุณกำลังขโมยโอกาสจากตัวเองในวัยชรา ลองจินตนาการตัวเองในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า คุณอายุ หกสิบ ปีแล้ว ร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิม ทำงานหนักไม่ได้เหมือนตอนหนุ่มสาว รายได้เริ่มหายไปทีละน้อย แต่ค่าใช้จ่ายกลับไม่ลดลง ทั้งค่ารักษาพยาบาล ค่าครองชีพ และภาระชีวิตยังคงอยู่เหมือนเดิม แล้วคุณลองมองย้อนกลับไปในวันนี้ วันที่คุณอายุ สามสิบ สี่สิบ หรือ สี่สิบห้า ปี ที่คุณยังมีเวลา ถ้าวันนั้นคุณเริ่มออมแม้เพียงมาเดือนละ ห้าร้อย บาท วันนี้คุณคงมีเงินหลักแสน ถ้าวันนั้นคุณตัดสินใจลงทุนเล็กๆ สักอย่าง วันนี้คุณคงมีรายได้เสริม ถ้าวันนั้นคุณเลือกลงมือแทนที่จะเลื่อนออกไป วันนี้คุณคงไม่ต้องนั่งกังวลว่าจะมีเงินกินข้าวพรุ่งนี้หรือไม่ แต่ถ้าคุณยังไม่เริ่มเลยในวันนั้น สิ่งเดียวที่คุณจะมีคือคำว่าเสียใจ คนที่ประสบความสำเร็จทางการเงิน ไม่ใช่คนที่มีรายได้มากที่สุด แต่คือคนที่เริ่มก่อนและไม่หยุดกลางทาง เพราะเวลาคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเงินออม ยิ่งเริ่มเร็ว ดอกเบี้ยทบต้นก็ยิ่งทำงานให้คุณมากขึ้น แม้คุณจะออมได้น้อย แต่ถ้าเริ่มตั้งแต่วันนี้ ผลลัพธ์ในอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีข้างหน้า จะน่าทึ่งอย่างไม่น่าเชื่อ ในทางกลับกัน ต่อให้คุณมีรายได้สูงแค่ไหน แต่ถ้าไม่เคยเริ่มเลย พอถึงเวลานั้นก็อาจไม่มีอะไรเหลือเลยแม้แต่บาทเดียว อนาคตไม่ได้เปลี่ยนจากโชค แต่เปลี่ยนจากการตัดสินใจในวันนี้ คุณไม่มีทางย้อนเวลากลับมาเริ่มใหม่ได้ ไม่มีใครซื้อเวลาได้แม้แต่คนรวยที่สุดในโลก สิ่งเดียวที่ทำได้คือ ใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุด ซึ่งหมายถึงเริ่มเดี๋ยวนี้ อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า คุณจะขอบคุณตัวเองที่เริ่มวันนี้ หรือคุณจะเกลียดตัวเองที่ปล่อยให้เวลาไหลผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำตอนนี้ อย่าปล่อยให้อนาคตกลายเป็นพื้นที่ของความเสียใจ จงทำให้มันเป็นรางวัลสำหรับความกล้าหาญที่คุณมีในวันนี้ กล้าที่จะเปลี่ยนพฤติกรรม กล้าที่จะเริ่มออมแม้เพียงเล็กน้อย และกล้าที่จะรับผิดชอบชีวิตของตัวเองตั้งแต่ตอนนี้ เพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ความแก่ แต่คือความแก่ที่ไม่มีอะไรเลย และรู้ว่ามันคือผลจากการไม่เริ่มตั้งแต่วันนี้
ไม่มีใครแก่เกินไปที่จะเริ่มออม ไม่มีใครจนเกินไปที่จะเก็บเงิน และไม่มีคำว่าสายเกินไป ถ้าคุณเริ่มวันนี้ อย่ารอให้วันที่ไม่มีแรงแล้วค่อยเริ่ม อย่ารอให้วันนั้นมาถึงแล้วมานั่งเสียใจ เพราะเวลาคือสิ่งเดียวที่คุณไม่มีวันซื้อคืนได้ คุณไม่ต้องออมทีละหมื่น ไม่ต้องรวยถึงจะเริ่ม เพียงแค่เริ่มหนึ่งบาทแรกก็ถือว่าคุณชนะตัวเองในอดีตแล้ว เพราะวันหนึ่ง ตัวคุณในวัยชราจะหันกลับมาขอบคุณ ขอบคุณนะ ที่วันนั้นไม่ผลัดวันไปเรื่อยๆ ขอบคุณนะ ที่ไม่เชื่อข้ออ้างของตัวเอง และขอบคุณนะ ที่เลือกเก็บเงินตั้งแต่วันนี้ ถ้าคลิปนี้เตือนใจคุณ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกบทเรียนทางการเงิน ที่จะช่วยให้วัยเกษียณของคุณไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตที่เลือกได้